สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Na Ekk อีกแล้วนะครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับ ทักมาหลังไมค์นะครับ บอกว่าเปลี่ยนจอแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ซิมการ์ดไม่ขึ้นสัญญาณนะครับ เราจะมาดูสาเหตุกันนะครับ ว่าทำไมถึงไม่ขึ้นสัญญาณนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง Oppo นะครับ เป็นเครื่อง ไว้ทดลองนะครับที่ร้านผมเองนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายแล้วก็เปิดฝาหลังได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการไขน็อตออกก่อนนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ฝากไปด้วยนะครับ แล้วก็มาแกะ body กลางนะครับผมอันนี้ ก็ใช้พลาสติกลอกไปนะครับ อันนี้ไปอย่างไวๆเลยนะครับผม พอแกะ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อันนี้นะครับที่ผมบอกเป็น เสาสัญญาณนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราแกะออกนะครับ แล้วเราไม่ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ เวลาเราใส่ซิมมันจะไม่ขึ้นสัญญาณนะครับ ตัวนี้ อันนี้นะครับอย่างที่พี่ท่านหนึ่งเขาถามนะครับ ด้วยสาเหตุว่ามันขาดหรือว่า เราแกะแล้วลืมใส่ก็ต้องใส่นะครับ ไม่ใส่ไม่ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นสัญญาณซิมนะครับผม มันก็จะมีช่องเล็กๆนะครับ มันก็จะมีล็อกเล็กๆนะครับ เราก็เอาหัวของเสาสัญญาณนะครับ ไป จ่อนะครับ แล้วก็ใช้แหนบกดก็ได้ครับ หรือว่าใช้เล็บกดปกติก็ได้นะครับ ให้มันลงล็อกนะครับ แล้วก็เรามาวางไว้ข้างๆนะครับ ก็จะมีร่อง สำหรับเสาสัญญาณอยู่แล้วนะครับ แล้วก็วางไปเลย ให้มันลงร่อง แล้วเราก็มาใส่ด้านบนอีกนะครับผม ก็เหมือนกันนะครับ มี จุดเล็กๆนะครับ เราก็ใช้แหนบหรือว่าใช้นิ้วก็ได้นะครับ กดให้ลงล็อกนะครับ พอกดลงล็อกเสร็จแล้วเราก็มาจัดระเบียบให้ ดีอีกรอบหนึ่งนะครับ จะลงร่องนะครับ มันจะเป็นลงร่องของมันเสมอเลยนะครับผม เราก็ประกอบกลับนะครับ ก็ใส่ลำโพง ใส่ body กลาง ใส่สายแพรสแกนลายนิ้วมือครับ ไขน็อตให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จวิธีการแล้วนะครับสำหรับท่านใดที่ยังคาใจว่า มันไม่อ่านซิมนะครับ ก็จะมีอยู่2อย่างนะครับ สายขาดกับเราไม่ได้ใส่นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้แล้วก็ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ